อันนี้มันเต้าก็บ่ได้เยะ ทุกคนบ่เล่ง แมวไม่อยู่หนูร่าเริง กวาดไปกำบ่ เหรอ เหรอ เนี่ย เขาว่าเยะเต้าก็ได้กิ๋นลาบอีก เอ้า เยะเหรอ เนี่ย เหรอ โอ้ ทุกคนบ่เล่งวันนี้ บรรยากาศหื้อ โอ้ โธ่ มี อันนี้ก็มันหยังครับ เขาฮ้องว่าโคแล้ว โคแล้ว โคลู โคแล้วอีกอะ ฮะ อันเนี้ยเขาฮ้องหยังอะ มันสัน ตี้บ้านเบลอเบลาน่ะ โอ้ย บ่เหรอ ป้าจะไปมาเนาะ โอ้โห มันบานนะ เดี๋ยว โอ้โห พอแล้ว กรอบๆ ขนาดเลยเหรอ พอแล้ว บ่เร่ง เอาลำมันเหมาะๆ เด้อ กะปินี่นะ เครื่องเทศ เปิดปน อี้กะเซาะ เปิ้นเยะก็ได้กิ๋น เยะก็ได้กิ๋น เปิ้นใจ๋จะคิดซีเรียส บอกคำสันเด้อเด้อ
ปล่อยฝนมาตกมา
เออ ปล่อยฝนตกมา นี่ <laughs> มันเร่งย่างสักเกิ่งเดือนก็ได้ ปวดแขน ตังค์นี่ตึงมีจ่ายปะเลอะ นี่ แล้วก็กู้ อสม. กะไอ้ นึกออกหรือยัง เนาะ จบข่าวได้เด้อ เข้าใจ๋มาเด้อ